ทำไมไงกับไปฟังหมองไปหมองมัน
ไปแล้ว ไปลาแล้ว
ตักไปกินแล้ว มาเด้อกินเก่า
เจ้าได้ว่าคันไม่ไม่เสียวินะยายอันนี้จนว่าอืดเบิดเนาะ
อืม
มาอยู่เชฟเนาะ
ตำเองไงถามหาเจ้าหลายตำเอง
อืมเขาไม่ใจค่าหวยเจ้า
นะ
โอ้ย
เออ อืม
ใจ
ไม่แบ่งพัน
ขาย
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่
เออ
ลอตเตอรี่
สองใบ
เออ แบ่งพันตัวอื่น
เออ
มันจังมาก็ได้เนาะ
อืม อืมอื่น
เขาบ่ยากหรอกจังว่า
มันเอาลอตเตอรี่ไปสองใบ
อืม อืม แบ่งพันก็เลยว่ามืออื่นอืมโอ้ยสุไลกันเนี่ยยังอ่ะ
ช่วยรัฐบาล อารมณ์เพื่อแต่จะพาดเหรอ
แม่ปวดแต่แม่เสียบให้ได้ล่ะ
หนัง
อารมณ์
อืมโอ้เจ้าอะไรวะเสียไปวะ
เจ้าอัน
อืม
ก็อือ ขออภัยเลยนะ
เออจังสี่ใครเนี่ย
อืม สายก็ถึงว่าเนี่ย
ก็เสียบให้อยู่
บ่บอก
เจ้าเป็นไก่มาว่างไว้เจ้าลืมเลยยายอืม
เอ๊ะ
อืม
ไม่ลืมหรอกแนว
เป็นไง
คนของ
ทำงาน
คนของห้องห้องห้อง
อืม
อืมมันข่อยด้วยกัน
อืม เจ้าไปใส่เกลือใส่พริกว่ายายคือจืด
เอาเกมเกม
เออเออ
เอามือหนึ่งใจเกียร์น้องว่ามือนึงเอาเกียร์ปก
ไป
อืม
หน้า
เออ
เกลือโปกหนาแล้วเกลือเต็มเต็ม
เอาแข็งไม่ยายเนาะ
อืมแข็งขนาด
อืม นี่ตำไม่ไหมนี่แซ่บ
อืม
อันนี้จนว่าอืดเบิด สามทุ่มอ่ะอืม
เจ้าหมาผัวเจ้าดึงอันนั้นออก <laughs> ผลลิ้นว่าเนี่ยเจ้ายังดึงออกอยู่
ว่า อืมอืมเจ้าแล้ว
ต่อแล้วก็เอาไว้อีกเครื่องข่อย
อืม แล้วนี่คนก็เปิดว่าใดเนาะอยากอืม อืม
บอกอันนี้
ไม่มาไหนกันอืมอืม
ยายกินเขาย้ำใดย้ำนั้น
อืม
มันเจอจังหวะอยู่
อืมมองภาษาเราทุกมือ ว่าล่ะแม
อืม่
จักบาทจะว่าเหรออืม
พี่น้องเอ้ยกินเขาทั้งไรลูกไร
กระจัดกระจายเบิด
อืม
หลาน
ครับ
ลูกคากันเด้อพี่น้องเอ้ย อืม
ลูกปลากัน
นั่นก็คือก็เอาซ่อนจะได้ซ่อนนะ
อืม
หืมตอนมาตัวนังนั่นเจ็บ
หวานดีว่ะ อันผักกาดเนี่ย กะหล่ำปี
อืม
หวานดี
ที่กรอบ
ส่วนผู้ดีพูด
มันมีซ่อนธรรมดาอยู่ล่างอยู่ อืมเสียบไว้หันนะ
ยิ้มบ่เขาเขาว่าไปห้องบ่ไปเอาไม้อีกอ่ะเออมีหันก็ยังจะปั่นนี่ล่ะ
อืมเป็นว่า
ไอ้นี่ก็ก่อยไอ้ไฟ ไอ้อะ เออไอ้ดา
แรง
ถ้ามันกินเขาน้ำหอย
ผมมันแข็งซื้อเขาอ่อนมามาก็
มื้อนี้ตำอิหยัง ตำป้าบ่
ตำทะเล
ทะเลเออมีทุกอย่างไหม
อืมปลามีกุ้ง
ตำทะเลรวมหกสิบบาท
อืม
ดีกว่าเขามาตำเองเนาะ
แขวดีกินนะพักน่ะ
เจ้าได้สวยก็กินอยู่ในเราก็ว่าหวานอืม
เจ้าขอไข่
ทั้งกินทั้งต้มเด้อพี่น้องเอ้ยอะไรก็กินผักแซ่บอยู่
ว่าไผ่ของใดวะ
ทางโค้งเนาะ
หัวมุม
งอมุม
กูซื้อมาก็ไม่เห็นบ่แซ่บ
เจ้าบ่บอกเอารสแซ่บจัดจ้าน
ก็ต้องสั่งเขารถเป็นรถ
จัดจ้าน
บ่
เข้มข้น เอารสแซ่บว่าสิ
สามรถ
หลายทรงอยู่แน่นี่ยาย
สามสิบจะเก่า
มันมีทรงห่อน้อยกดไปได้เอามา
มันห่อหน่อยของพี่แกนน่ะ
มันบ่คักมันบ่พอเถื่อน
มันก็อร่อยนึงไม่กัน ไปกินมันสามสิบ
นี่ร้อย
แต่ว่าสีแดงเข้มกว่ากันที่ไม่ใช่หน่อยแม่ข่อยก็สีเข้มกว่ากันนั่นเนี่ย
บ่ บ่
ร้อยยี่สิบคนเนาะ
ออกไหมอืม
อืม มันต้องสามสิบสอง
อืม
อืม มันต้องกัน
อืม รอบเดียวกับพิเศษน่ะ จุ่มเอาตัวง่ายอยู่
เสียงยำผักนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหวานหวานกรอบ
ก็ ก็เสียงมันกรอบหลาย
อืม เบื่อเลยมั้ง
น้องสวยกุ้งเอา
อืม
กินแล้วกินพุทธโต
กุ้ง
ใจเจ็บตัวไป
อืม
พอกินแล้ว
เดี๋ยวค่อยกินนอกกัน
กินมากินมาก็จะละลายเจ้า
อืม
นี่ละ
อืม
เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นเสียสละให้
อืม
คืนกินหลายขนาดเมื่อคืน
ฮะ
คืนกินหลายขนาด
อืม
สามร้อยสามสิบ
อืมคือแป้งเหรอ
กินเยอะถามยามมาก็ถามว่าท้องแล้วสิ
อืม
สามร้อยแล้วป่ะ
อืมว่าเปิดทองให้นาย น้ำใช้เบิ้ง
เอาไปสอน
แล้วว่าอ้าวท้องตีบ่แล้วก็กินอิ่มพูดเนาะว่าซั่น
อืม อ๋ออืมไกลมันไกล
น้ำใช้เนาะ มีอะไรขายไม่ใกล้เนาะ
อืม
พาในวางแดง
ได้อยู่ไปซักเอา
เราไม่ถุง
ว่างเลยนี่เดี๋ยวก็ต้องว่าง
ว่าเท่านี้ก็ได้ดอกว่าได้โอมแก้วซื้อ
เนี่ยกันมันนัวก็สิแซ่บเยอะอังปลาก็
เอามาลงกับอันนี้กินกับอันนี้เด้
อืม ให้กับเนื้อ
อืมลงมาสวยปลา
อืม แม่
อืม
มาลงอย่าง
เจ้ามาเจ้าเกาลงแล้วเนาะ
อืม
อืมเขาก็แข็งแข็ง
อืมเอาแข็ง
ปีได้แล้วจะมา สองปี
บอก
อืม นี่มันหอดขวขวไม่หรอก
กินโลด แล้วขอซุปเปอร์มาให้กิน
อืม
แซ่บอยู่นะ
อืมมือ
มันนัว
แซ่บเลย
ขนาดข่อยว่ากินข้าวแล้วเด้น่ะ
อืม
ทีนี้ก็แซ่บอีกเอ้า น้องเอ้ยมื้อนี่
แซ่บ
เอ้า
อืม
จำน้ำ
ไปซื้อเตอร์ของว่าก็เลี้ยวแต่ว่า
บางคนไปซื้อของกับไอ้เนี่ยก็เลยแวะซื้อ
เออ
ไหนๆก็มาแล้วอ่ะ
เอาไปกดของ
อืม เลยแวะซื้อ
แต่ว่าทั้งบ่แพงเลยทั้งแพงกับอี
ไปเอาร้านนั้นแหละ
ได้ อืม
มันได้หลายอยู่
ได้ทั้ง
ราคาโอเค
เขาเรียกซื้อได้เป่ามันจ่องเขากระโดดใส่เขา
อืม
เกลือเทศ
อย่าง ตำปลาแดกนัว
กินแล้วเราไปตลาด
อืมไปตลาด
กินแล้วคือบ่หิวว่ะ
เดี๋ยวก็ไปกินอีกแล้วเออก็ไปกินอีกแล้วนะพอกินแล้ว
ว่า กินแล้วคือบ่หิวว่ะว่าเตี้ย
นอน อืม
หิวนะกินบ่แห้งแล้วเตี้ย
กดไหลย้อนข่อยก็ย่างไปย่างมาให้มันย่อยซะก่อนเด้ข่อยไปเอาคอยหมูไปนั่นไปนี่เออจังอยู่ได้ หมูก็รอข่อยคนเดียวเนาะอืม
อืมช่วงนั้น ช่วงน้อยมันไม่ถึงเดือนดอก
อืมนั่น
เครื่องวิ่งกับมันแล้วก็ได้
คือหาส่งมือละส่ง
อืม ข่อยทำคิวมือละซอง เราต้องกินแบบนั้นนะเพียวๆ
ไปกินห้อยเนี่ยอีก
อืม ก็เดียว
ให้ข่อยเดือนละห้าสิบบาท ซื้ออันกล้วยหมูข่อยซื้อให้หลายกว่านั้น
อืมคือทางตอนที่บุญไป
ข่อยก็ทำบุญข่อยก็ว่าอะไรเออข
บ่บ่เกินนั่นหรอกเออเขาอยู่ไป่
อยรีบตวนมันแล้วสั่นข่อย ปล่อยมันแล้วข่อยทิ่มมันบ่ลง
มันระเบิดทองเขาเลี้ยงแมวดอก
อืม
อืมมันเลี้ยงไป
ข่อยเฮ็ดตัวมัน ตั้งน้ำตั้งหยังข่อยตักเฮ็ดแอ่งไปให้อาบโอ้คือมีความสุขหลายยายเอ้ย
อืมนั่นแหละ เขากินอิ่มน้ำอิ่มเขาก็สำบายเขาก็ดี
อืม
อืมมาจอย คุณจอย
อืม อืม
คุณเดี๋ยวก็มีเวลาจะบอกจ้ะ
โอ้ยคนขายเต้าน้ำใหม่นะน้ำใหม่แซ่บ
มันเข้ามานี่
เอาน้องเอาน้องหวานมาน้องหวานไม่หวานมาให้สากินแน่
เขามาเติม
อืม อืม
เก็บเงินปลายทางก็ได้
เออ
ได้ยินก็บอกเจ้ว่าน่ะ
ฮะ
ได้ยินก็บอก เจ๊สาว่ามันไปทางก็ได้
อืม
เก็บเงินปลายทางสิ โอเค โอเค
มาส่งหมายเลขบัญชีมาพร้อม
อืม
เอาอีหยังล่ะ เอาอีหยังล่ะ
ให้ ยังเกิดแต่แถวนั้นมันเป็นโลก
<laughs>
นี่จ้าเขามาไล่ออก
มีทุกอย่างนะจ๊ะ
เอามาออกเน็ตออกยังให้โซ่ให้เบิ้งขอแล้วว่าแต่บ้านใหญ่
อืม ออกน้ำปลาน้ำหยังน่ะเดี๋ยวมาโลดติ
ขอกินขอกินแล้วว่าให้มันใหญ่ก่อนบอกว่า
แตงโมก็มีนะคะ
เออ
ว่าเอา
เอาแตงโมไหม
บ่
<laughs> นครปฐมมีบอก บ่มีอะไรมันแพง
การส่งแพงก็แตงโม
คันคันขอแล้วไม่ได้เรียกแพงๆล่ะ
แต่ว่าจะมาจังไดมันก็สิแตกตัวแต่กล้องนี่เด้ออืม
มากินสมบังโฮงก้อย
อืม อืม
จ้า เอาเลย เอาเลย โอ้ก็ได้กินสมหุง
เห็นหน้าโกน
ตำหุ่งก็ก็ไปซื้อเนาะอืม
ยังจะสามคนเราเลยเนี่ยบ้านแล้ว
ตอนนี้ป่าบนอะไรบอกยาย
เออยายเบี้ยนก็ไปเมื่อวานนี่ยายเฒ่าก็ไปแล้วยายกุ้งก็ไปแล้ว
เดี๋ยวสามเขาเลย
เออ
ยายเงี้ยน้อยยายสวยยายขาแล้วไปไป
เออ
เดี๋ยวยายสวยไปขายของโตละ มาโลด
เออ มา มา
ไว้ไปดอกไว้ไปดอก
ไม่ส่ง โซ่ ได้เห็น
มาเด้อ มาเด้อ
โอ้ ก็ บางสายก็รับโทรมา
บู
สอดโทรมาเยอะเสือเป็ดผมให้
อืม
โทรมาโลด
เออ
โทรมาโหลด
ยังตอบเลย
มารับเลยตี
ว่ารับแล้ว
เวลาเวลาปล่อยน่ะละเออ
คนหาว่าจะลาลง สมห้องก็แซ่บแล้วเจ้า
โอ้จุดจุด
โอ้ โหลูกค้าเลยนะ
ใช่
เออ
<laughs> มาไปเหตุงานก่อนแบบที่ไหนจะส่งห้องมาแล้ว เหตุกลางคืน อย่าลืมมาเนี้ย
มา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 ต้มต้มน้ำใหม่ก็กิน
เออเออเอาส่งมาโหลดเก็บเงินปลายทาง
อืม
น้ำใหม่ก็เหมือนแล้ว
แน่ยัง เบิดแล้วอยู่แล้ว
ยังเหลือแต่ผัก ยังเหลือแต่ผักบุ้ง
เจ๊กี้ก็ว่าบ่ได้ไงเอาแนวไหนวะ
ยังอยู่ในสวน
พยาบาล
หาไร่บุญยายเอ้ยบ่ต้องยันได้ว่าสิบ่ได้กิน
เออ
ถ้าไม่ได้กินก็หมดอด
เอาใส่เสื้อ
อดอดใจ
เอาใส่แซ่บแล้วก็เดี๋ยวซุปตายตายเงา
อัดคลิปมาโหลดละอัดคลิปมาโหลดเก็บเงินปลายทางเท่าใดก็เอาหมายเลขบัญชีมา
แต่คอยมอง
โอ้
พูดเลย มาแล้วผู้ใดอยู่ใกล้ผู้ใส่ผู้นั้นเนี่ย
บ่ได้
ฉากคืนเนี่ย
บ่ได้ฝากไว้ให้กินเนาะข้อยก็ยากทำงานว่างั้น
ก็แต่กันง่ายพูดกันเลย
เออบ่เป็นหยังดอกแก้วเดี๋ยวจะดอก
บางอย่างนี่เอาลงไปนะ
ไม่ใช่ไหมสบายดีสิ
ข้อยก็ยากทำงาน ก็สบายดีอยู่แล้วบ่มีแต่เงินใช้หั่นล่ะ
อ๋อ
<laughs> ข่อยบ่ได้ไปไกลแล้วจักเทื่อเดียวนี้นะ
ให้เราใส่แน่ล่ะให้เราใส่แน่
ฮะ
อืม
จะหาไว้แต่
งานข่อยบ่หยุด
เป๊กขาย
อืม
โบ้ยบ่ได้แหละแต่บักบักเป๊กนี่มันบ่มันใช้ผู้เดียวกับพี่ลึกแล้ว
เป๊กสมชื่อเนาะ
อืม
บักเป๊กบักเป๊กบ่ทออีบุตรดอกยายเอ้ยอีบุตรอะเอาเทื่อละเป็นร้อย
เออนั่นล่ะ
เรียนหมอเฮ้ย
นั่นล่ะมันสิได้ดูแล
อืม
คุณหมอบุตรกรน่ะได้ดูแลล่ะ
กูจะดูแลมึงละ อืม
คุณหมอนี่คุณหมอนี่สิไปขอนแก่นอีกอยู่วันที่สิบเก้านี่ข่อยละอุกแลนี่หาเงินยังบ่ทันอยู่
ยายว่าว่าหยอกกินบุตรกรวอนหาแต่เรื่องยายว่าอยู่เนาะ
อืม อืม
โอ้ยเรียนหมอมันบ่ใช้เงินเป็นไปบ่ได้
อืม อืมจ่ายเงินตลอด
ใช้เงินนั่นแหละเนาะ
เป็น เป็นต้อง
ไปแล้ว
เออ
พ่อบ่ได้
เฮ้ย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 
มันบอกไปว่า นั่งนั่งแล้วก็สีเด้อ
เออบ่เห็นหน้าไปเลยเบิ่งเด้อแล้วเราสิไปหาเออแม่บัดนี้โอ้ เขายังกินข้าวอยู่ เออ
คุยออกมาแล้ว
ไปบอกว่าเลย
ลูกค้ามาแล้ว
ยัง กินข้าวอยู่
เจ๊สวย
ไหน
อย่างไรอีกอะ
อะไรอีกแล้วกินตำบักหุ่งเอาเวลา
บ่มันได้เวลามันเลยแล้วแหละแต่ว่าเอาอัน
เจ้าจงเต้นลง TikTok
รอเขาพิจารณาอยู
ลงเจ้าเต้นลงเฟซบุ๊กเจ้าถึงสิได้ยอดไลค์
่ เอายอดไล่ไปเรื่อยๆได้อยู่ดอกมือละสิบไร่
เอา
บ่สนใจหรอกไล่ลอยไล่ไหล
เจ้าก็ลองเต้นเบิ่งติล่ะ
ผมไปโฆษณา
เต้นคือเขาเต้นใน TikTok อ่ะ
โฆ ษณาเขาดี
แต่เงิน
ยอดไล่บ่หลายแต่ว่าโฆษณานี่เด้งตลอด
เออ
โอ้ ยุ่งกันกับทางก่อย่อย คือโน้มซะหน่อยแล้ว
ใส่เจ้านี่ใส่
อยู่ตลาดยังอยู่ตลาดอยู่
โอ้มันนาอะไรเสียงดังอืม
มันคือยังบ่มืดอยู่พี่ก็มืดแล้ว
ขาย ขายของหมดตลาด
เมือง
บ่มืดแล้ว
อยู่เมือง กรุงก็มืดแล้ว
อ่าอยู่มืด
เขาจะบ่ได้เอาไฟบ่อ่ะ เดี๋ยวแล้วคนนึงก็ได้อยู่
ฮะบ่บ่ได้เอาไปมา
ง้อเจ้าของตลาด
มันอันนั่น
ง้อเจ้าของตลาด
บ่
มึงไฟไฟกูมีไฟ
สิตะมงกับเอ๊ะเอ๊ะ
ว่าแบตเครื่องกูนั่น
เออ
สิตะมงเอาเวลา
โอ้ หยังก็แซ่บเบิด
เออยูทูบก็รอให้มันครบ พันแต่บ้านของสารแล้วผู้คนติดตามในหมดพันในโฆษณาแตกบึ้มบึ้มอยู่ กันครบพันกันสิได้เงินค่าโฆษณาเลยได้นี่ เพราะว่าโฆษณาเขาเร็วเขาเลย
อันนี้เหมือนว่ะ
โอ้ย
เงิน เออถือว่า แล้วก็ได้ น้อยว่าหนึ่ง อันนี้มันไม่ได้พันเด้ พันคนมันผ่านแล้ว พันกว่าคน คุณน่ะ
ค่ำแล้วขายผักบุ้งยังบ่เบิดอยู่
เออ โอ้
ผักบุ้งขอนแคน ขอนแคน แล้วก็ต้มหน่อไม้
บ้านมาบ้านกันไปอัน โตยนางอ้นใส่เหียนเหียนยางลุยไปลุยมาไล่
เออ ซุมื้อนี้ก็รู้สึกว่าจะใส่เหียนอยู่
อืม
มันเหียนบ่ไล่สดมันบ่ได้มีความหมายเด้มันต้องเหียนต้องไล่
สิบ่ได้ผัวไวๆซะบ
เอาเร็ว
่
เอาแหวเลยหาเงินก่อน
อืม
ผู้ดีแล้วอืม ได้ผัวไว
ก็เอา เวลา ครบแล้วแหละรอพิจารณาอยู่
ๆอิหยังก็
เวลาครบแล้วรอพิจารณาอยู่ ว่าเฮาเฮ็ดผิดกฎบ่
รอพิจารณาอยู่
ของกันน่ะบ่ บ่ผิดดอกของไอ้นานั่นผิดกฎตัวแดงขึ้นสไลด์อยู่
ว่า
เพราะว่ามัน
กันเป็นกันว่ะ
ตอนนั้นบอกอยู่ว่าเฮ็ดแบบนี้มันผิด มันก็ยังไปไล่คือเข้าไปไล่มันผิดเพราะว่านั้น
เออสีแดง
มันเลยสีแดงเลยของไอ้นาขึ้นสีแดงเลย สีสีเขียว
อยู่แม่งจังขึ้น คือเขามากินที่เราแล้ว
จ้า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 บ้านไหนบอกลงไปทางนครพนมบัดจ้าบอก
เดี๋ยว
ตลาด
เมื่อบอกว่า
ขาย
มาเพื่อแนวะ นี่บัก
ฮะ
คืออย่างความย้อนบักกาวอันประกันการ
ไปขาย
คืออย่าง โมเมน
ไปขายที่
ไม่อีกละอีกละโมเมนอีกละมันนี่
ตลาดไหน
ไปอีกราชนั้นลูก
ขายที่ตลาดไหนที่ตลาดไหนมัน
ตลาดนางเติ้ง
เออมากัน
เริ่ม โอ้ตลาด
นางเติ้งนางเติ้ง
เติม
มันบุกดีเลย
อืมคำเพิ่มไปแล้วเมื่อเช้านี้
อ๋อ
ที่ห้องมันนั่นจ้าหน่อยจ้าหน่อย หนักจ้าหน่อย
อ่า คำเพิ่มน่ะไปแล้วเมื่อเช้านี้
เมื่อมันมีกระลาดนะบอก
นี่จะบอก
ที่ว่าหมูมัน
ตลาด
ด้วย
ตลาดคำเพิ่ม
พาขา
ไปแต่ตีสอง
ดูซ่าที่
มาเอากูไปลงอาหารไปไปลงแข่งไปเป็นโรงเรียน ว่าเป็นสุยาด้วย
ฮะ
บอก
สุยาด้วยที่เลยประกันก็ยิงไง
บ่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 มีเห็ดบ่มีหยัง
ว่ามึงจะลุก
ออกแล้ว
ฝนบ่ตกบ่มีเห็ด
เรียบร้อยเลย ก้าวเท้าไปไม่มีถึงดินอยู่หน้าพวกดินก็บอก
จะตั้งพักเอว
แล้วก็งั้นน่ะ
ลูกนะแล้วก็ลูกอันนั้นน่ะ เสื้อตัวลวดอันเสื้อตาลายอันขาง
เออ
จะคนแกงกันใหม่
เจ้าสนาม
อะไรคะ
ที่โน่
มึงไง จาระแหน่เนี่ย
อืม
ไอ้มันบอกไอ้มันบอก
นี่
ขายหมดแล้วมานั่งกินอยู่
ย่อยเวียนมาคนนี้กูน้ำฝนว่ากินม่วงมาเจ็บท้อง
กินหมักโม่เบิดหน่วยหนึงแล้ว
ของโง่ปลูก
ขายหมักโม่ก็กินหมักโม่
ของโง่ ปลูกเองบอก
อาเซียน
บ่ปลูกเองแล้ว
ตัวมันเปิดอาเซียน
ปลูกตลาด
ไปป่าไว้ข้างนอกเจ้า จะหน่อยจะได้ล้างมือไปเห็ดผมในโซ่ได้ในโซ่โทรมาบ่รับแล้วกำลังกินอยู่รับเฮ็ดหยัง ไอ้บ่แค่เผอิญมึงกูยังอยู่อิ่มอยู่ เออ
ก็ยัง
โทษจริง
โอ้ยเสียงดัง <laughs> ยังบ่อิ่ม
เออขายของ
เวลา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรียนฟ้าเผามื้อนี้ วานนี้
ฮะ
ฟรีวานนี้
เออ
วาน ฟรีบ่ได้ไล่อยากให้อัน สมันนี้เทื่อเดียวพวกต่อให้กัน เงินกันสี่ร้อยเที่ยงตับ
เอาแล้วนี่แหละเก็บร่างก่อน
เออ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 เท่านี้ละ นี่วัน นี้ขายหมดคู่มือคู่มือเออ
จ้า
ได้หลาย
จ้า ขอบคุณค่ะ วางแบบได้เลยนี่
ฮะ
วางแบบได้เลยนี่
เดี๋ยววาง